สวัสดียามบ่ายค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มีงานสามตะกอเป็นงานโบราณนะคะ มีไม่กี่ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นงานที่สวยมากค่ะ อ่าไม่แน่ใจว่าลายอะไรเพราะว่าถามเจ้าของอ่าก็ไม่รู้เช่นกัน เป็นงานสวยนะคะ เป็นงานเก่าเก็บอ่าราคานั้นก็ตามเนื้องานนะคะ มีความนิ่มพริ้วมากๆค่ะ เป็นงานโบราณนะคะ อ่าสำหรับลายก็ไม่แน่ใจว่าลายอะไรเป็นงานที่สวยมีเชิงบนเชิงล่างนะคะอ่าราคานั้น สองพันหกร้อย บาท สนใจทักทายมาได้เนื้องานเนียนนิ่มค่ะ น่าสวมใส่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีสีสันที่สดใสด้วย หน้ากว้างพอสมควรนะคะ ความยาวมาตรฐานนะคะหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ราคามิตรภาพนะคะ อาบน้ำยา ส่งฟรีนะจ๊ะงานสวยค่ะ นิ่มพริ้ว ชิ้นที่สองก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะ ลายโบราณ มีการทอดสอดริมด้วยนะคะ สีสันสดใสมากๆค่ะ ใครที่ชอบอสีฟ้าเข้มก็ต้องเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ ลายเต็มผืนงดงามมากๆ มีเชิงล่างด้านเดียวเป็นลายที่ โบราณนะคะ เชิงล่างนั้นก็ดูแปลกดูสวย เพราะว่าเป็นงานโบราณนะคะ สีสันก็สดใสด้วยลายเต็มผืน สนใจทักทายมาได้ สีสันสดใสมากๆค่ะสำหรับชิ้นนี้ ราคานั้น สองพันหกร้อย บาทนะคะ อาบน้ำยาทำนิ่มส่งฟรีนะจ๊ะ ชิ้นที่สามก็จะเป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะ งานโบราณเก่าเก็บอ่าชิ้นนี้ก็จะมีเชิงบนเชิงล่างนะคะ เนื้องานนิ่มมากค่ะ ความยาวมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรกว่านะคะ หน้ายาวมากๆเลยอ่าใครที่อยากได้หน้ายาวก็ต้องเป็นชิ้นนี้นะคะอ่าคนอ้วนก็ไม่ต้องลำบากใจ <laughs> เพราะว่ามีหน้าที่ยาวนะคะสองเมตรกว่านะคะ เนื้องานก็พริ้วเป็นไหมบ้านเส้นเล็กนะคะ ชิ้นนี้งานนิ่มสวมใส่สบายค่ะ งานโบราณเก่าเก็บนะคะ ชิ้นนี้อ่าเจ้าของคนเดิมนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ สีสันนั้นก็สดใสนะคะ ทักทายมาได้ ราคานั้น สองพันหกร้อย บาทนะจ๊ะงานสามตะกอ ไม่มีทอสอดริมนะคะ แต่ว่าเนื้องานเนียนนิ่มนะคะ ชิ้นสุดท้ายสวยมากค่ะ ไม่ใช่งานโบราณนะคะ เป็นงานในปัจจุบัน เรียกว่าลายปลาซึ่งเป็นลายมงคลนะคะ สวยงามมากๆ เป็นการทอสอดหางกระรอกนะคะอ่ะปลานั้นก็จะเป็นสีชมพู มีรูปหัวใจอยู่ตรงกลาง เป็นงานมงคลสวยมากๆค่ะ ชิ้นนี้อ่าให้ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ จะได้จำง่ายๆ สองพันหกร้อย บาททุกชิ้นงานเลยนะคะ ส่วนชิ้นสุดท้ายอ๋อไม่ใช่งานโบราณแต่เป็นงานสมัยใหม่ที่สวยงามมากๆค่ะ เป็นลายมงคล ลายปลาแล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากๆค่ะ เชิงล่างก็สวยนะคะ ชิ้นนี้สีหวานแล้วก็เป็นงานมงคลค่ะ อยากได้ทักทายมางานสวยมากๆเลย ทุกชิ้นงานนะคะ